สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูหลังฉีดอาโมเล่ไปแล้วนะครับ ข้าวก็มีลักษณะออกรวงหมดแล้วนะครับ ดังที่พวกท่านเห็น วันนี้ก็ พามาชมวิวนะครับห้าสี่ห้าหนึ่งหลังจากออกรวงหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณดังภาพนี้นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ เรื่องการหว่านข้าวถี่กับการหว่านข้าวห่างนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าหว่านถี่หว่านห่างแตกต่างกันยังไง อ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับ หว่านห่างเนี่ย มันมีข้อดีอยู่หนึ่งเรื่องนะครับหนึ่งผลผลิตก็ได้ดีนะครับ สองดูแลรักษาง่าย ใช้ยาน้อย เชื้อราไม่เป็นนะครับ ปุ๋ยก็ใช้น้อยนะครับ ยาฮอร์โมนน้อยหมดนะครับ ส่วนข้อเสียของเขามีไหมหว่านห่าง ผมก็จะตอบเลยบอกว่าการหว่านห่างเนี่ยข้อเสียของเขาก็คืออาจจะออกรวงช้ากว่าพวกหว่านถี่นะครับ อย่างเช่นท่านหว่าน สองจุดห้า เนี่ย นะครับ กับอีกคนหนึ่งหว่านสามถังเนี่ยสามถังจะออกรวงก่อนนะครับ ลองสังเกตได้ อย่างเช่นนาดำกับนาหว่าน ถึงให้คุณดำก่อนนะครับดำก่อนหนึ่ง หนึ่งเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณเชื่อไหมครับว่านาหว่านผมเนี่ยดำทีหลังคุณสิบกว่าวันเนี่ย หรือว่าหว่านทีหลังคุณเนี่ยยังไงผมก็ออกก่อน คุณเชื่อไหมครับ ลองลองทดสอบดูได้นะครับ อ่าเรามาเปรียบเทียบกันก่อน ข้าวอายุสั้นเนี่ยผมจะแนะนำให้หว่านอยู่ในอัตรา สองจุดแปด ถึง สาม ถังไม่เกินนั้นนะครับ แล้วพวกท่านจะได้ผลผลิตดีรวงข้าวใหญ่นะครับเพราะว่าผมคิดคำนวณมาแล้วนะครับ ส่วนข้าวอายุยาวเนี่ยผมจะให้หว่านอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ ไม่เกิน สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด นี่คือดีสุดแล้วเต็มที่แล้วสำหรับข้าวอายุมากนะครับ มากในที่นี้ก็คือร้อยวันขึ้นไปนะครับ สองจุดเจ็ด แต่ถ้า ท่านไหนจะหว่านสามถังเนี่ยผมต้องถามก่อนว่าหว่านสามถังแบบผมเนี่ย หนึ่งพวกท่านต้องลงทุนเยอะนะครับ ไหนจะค่ายาค่าปุ๋ยก็ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วปัญหาที่พวกท่านมักจะเจอมากที่สุดในการหว่านหนาคือมันหนาแน่นเกินไปนะครับ ปัญหาที่เกิดในการหว่านหนาแน่นเนี่ยคือมากต้นมากรวง แต่รวงก็จะเล็กลงนะครับ เล็กลงจากที่รวงใหญ่ไปเยอะเลยนะครับ สมมติว่ารวงรวงข้าวที่หว่านบางเนี่ยมีร้อยเม็ดเนี่ย รวงที่หว่านหนาเนี่ยจะมีอยู่แค่ ห้าสิบถึงหกสิบ เม็ดเห็นไหมครับ มันจะหายไปครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่เราใช้การหนาเข้าว่านะครับ แต่การดูแลก็จะดูแลเยอะกว่านะครับ เรื่องยาปุ๋ยก็จะต้องป้องกันเยอะกว่านะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกท่านหว่านอยู่ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ อายุสั้น สองจุดแปด ไม่เกินสามถัง สองจุดแปด ถึงสามถังนะครับ อายุยาว สองจุดเจ็ด ไม่เกินนั้นนะครับ วิธีการคำนวณ ก็คำนวณอย่างนี้นะครับ ข้าวสิบไร่เนี่ยนาสิบไร่เนี่ยจะใช้ข้าวอยู่ประมาณสิบเอ็ดกระสอบนะครับ เป็นเลขที่สวยเนี่ยใช้หลักการเนี้ยแค่นี้เองครับสิบไร่ใช้สิบเอ็ดลูกนะครับข้าวจะออกมาพอดีสวยนะครับ ไม่หนาไม่บางการดูแลรักษาง่ายปุ๋ยยาใช้น้อยนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาพูด เกี่ยวกับการหว่านห่างหว่านถี่เข้าใจแล้วนะครับ ก็ขอจบไปนะครับหว่านห่างหว่านถี่อ่าเรามาดูเรื่องต่อไปนะครับ เป็นการหว่านข้าวช่วงเวลาไหนเดือนไหนได้ผลผลิตดีเกินไร่เกินนานะครับ อ่าอย่างเช่น พวกท่านจะหว่าน ก่อนตุลาเนี่ยผมแนะนำให้หว่านก่อนตุลา ยี่สิบวันนะครับ แล้วพวกท่าน จะได้ข้าวเกินไร่เกินนา อย่าหว่านเดือนตุลาเมื่อใครที่ดูแล้วได้รอบมาถึงเดือนตุลาปั๊บเนี่ย กำลังจะหว่านเนี่ยก่อนถึงเดือนตุลาสิบยี่สิบวันเนี่ย ก็หว่านได้นะครับ แต่ถ้ามาถึงเดือนตุลาปั๊บเนี่ยห้ามหว่านเด็ดขาดเนี่ยแบบในคลิปของผมเนี่ยนะครับในคลิปห้าสี่ห้าหนึ่งผมเนี่ยคือหว่านเดือนตุลาวันที่ยี่สิบด้วยห้ามเด็ดขาดนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงถึงสิ้นเดือนตุลาเนี่ยให้เว้นไว้หนึ่งเดือนนะครับจะไถ จะไถทิ้งไว้หรือว่าไถล่อหญ้าก็ดีนะครับแต่อย่าหว่านข้าวให้พักไว้นะครับเดือนเดือนตุลาห้ามหว่าน ให้เราข้ามไปหว่านพฤศจิกาธันวานะครับ ไม่เกินวันที่ยี่สิบมกราพวกท่านต้องหว่านแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราหว่านในเดือนมกราก็จะเหมือนเดือนตุลานะครับ มกมกราในที่นี้คือไม่เกินยี่สิบมกรานะครับเพราะว่าถ้าท่านหว่านเกินยี่สิบมกราไปเนี่ยข้าวพวกท่านจะไปออกโดนร้อนนะครับก็คือออกเมษาหรือช่วงตากเกสรเดือนเมษาไม่ดีนะครับเมื่อใครปลูกข้าวให้ไปตากเกสรเดือนเมษาผลผลิตพวกท่าน จะไม่ได้ไร่ละเกียนนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกถ้าใครปลูกตุลานะครับมาออกรวงตอนพฤศจิกาธันวาหรือตากเกสรสองเดือนนี้มันจะโดนลมนะครับในช่วงฤดูหนาวจะโดนโดนลมโดนน้ำค้างนะครับลมแรงเกสรออกเป็นข้าวเป็นขี้รีบนะครับผสมเกสรไม่ดี เขาเรียกว่าข้าวโดนลมไม่ดีนะครับ เมื่อไปปลูก เมษา นะครับเมื่อปลูก มกราไปออกเมษาผมก็จะแนะนำว่าไปตากเกสรช่วงเมษาไม่ดีนะครับทำยังไงก็ได้ให้ออกก่อนตุลานะครับ ออกก่อนตุลาหรือว่าออกเดือนตุลานะครับจะไม่เป็นไรแต่อย่าไปออกพฤศจิกาธันวานะครับเพราะว่าข้าวจะเสียหาย ถ้าเมษาก็อย่าให้ไปตากเกสรตอนเดือนเมษา อ่าเข้าใจนะครับนอกนั้นปลูกได้หมดนะครับ ให้เราลงข้าวอะไรก็ได้นะครับให้ดีดไปว่าช่วงออกรวงเนี่ยเดือนไหนนะครับ อย่างเช่นข้าวอายุสั้นเนี่ยข้าวอายุสั้นจะไปเริ่มออกรวงตอนหกสิบวันเนี่ยเราคิดเลยนะครับว่าเราปลูกเดือนนี้แล้วนับไปอีกหกสิบวันนะครับหกสิบวันเนี่ยจะเป็นช่วงตากเกสรนะครับช่วงออกรวงนะครับผมก็จะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ย คิดให้ดีนะครับการจะลงข้าวเดือนนี้แล้วไปออกเดือนนี้มันไปออกโดนอะไรจังอะไรหรือเปล่านะครับ อย่าใส่มั่วนะครับเหมือนผมเนี่ยอันนี้คือผมอยากลองนะครับ ว่าตุลา ตุลาคมเนี่ยมันสมชื่อจริงไหมตุลาพาจนนะครับก็เลยลอง ก็เลยเอาข้าวพันธุ์นี้มาลองก็สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ การดูแลเอาใจใส่ยากไหมถามผม ผมตอบเลยว่าข้าวที่ผมทำเนี่ยไม่มีอุปสรรคใดเลยนะครับแม้แต่เชื้อราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็หนอนแมลงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ปัญหาที่เราเห็นได้ชัดเลยคือละข้าวไม่ยืดสุดนะครับ ข้าวออกมาครึ่งรวงหรือน้ำนมน้อยนะครับน้ำนมไม่เต่งเม็ดไม่ตึงนะครับเป็นขี้รีบซะส่วนใหญ่นะครับ เขาเรียกว่า หว่านให้ออกนะครับหว่านเดือนตุลา ห้ามปลูกนะครับเพราะว่าข้าวเราจะไม่เต็มน้ำเต็มนวลนะครับดังภาพที่พวกท่านเห็นนะครับคือข้าวไม่ดีนั่นเอง นะครับเขาถึงได้บอกว่าห้ามปลูก ก็วันนี้ก็สองเรื่องนะครับเกี่ยวกับปลูกเดือนไหนได้ผลผลิตคือจะปลูกเดือนไหนก็ได้นะครับผมขอไว้อยู่สองเดือนคือตุลาเนี่ยห้ามปลูกนะครับ แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็คือมกรานะครับมกราเนี่ยห้ามปลูก ให้เราเว้นไป มีนากุมภาประมาณ กลางกะท้ายๆเดือนมีนากุมภาจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเลยร้อนแหละ นะครับคือไอ้เมษาเนี่ยมันร้อนมากโดยเฉพาะปีนี้นะครับมันจะร้อนมาก ก็ให้ทุกท่าน ลองคิดคำนวณดูนะครับคำนวณใส่กระดาษดูก็ได้นะครับอายุยาวหนึ่งร้อยยี่สิบวันไป ข้าวอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยจะไปมี รวงหรือตากเกสรเนี่ยช่วงเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบวันประมาณนั้นนะครับส่วนข้าวอายุสั้นเนี่ยจะไปออกรวงช่วง ห้าสิบ หกสิบวันนะครับมันจะเริ่มเห็นรวงนะครับซึ่งอย่าให้กระทบร้อนนะครับหรือกระทบลมกระทบฝนได้นะครับไม่มีปัญหาวันนี้ก็ขอจบคลิปสองเรื่องนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากจริงๆไปก่อนครับ